สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราจะมาแกะกล่องของ meizu M two Note กันนะครับ ที่ผมเพิ่งได้จาก LAZADA เลยครับ ยังไม่แกะเลยเนี่ย อ่า ก็เลยว่าจะมา unbox กันดูนะครับ โดยคลิปนี้จะไม่บอกถึง การใช้งานอะไรทั่วๆไปครับ คือแกะกล่องโชว์เฉยๆนะครับ แล้วก็ส่วนคลิปของ การใช้งานนะจะแยกคลิปหนึ่งขอใช้ก่อนสักวันสองวันเพราะถึงจะมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งครับว่าเป็นยังไงกันแน่มันดีหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าครับ แต่วันนี้มาแกะกล่องกัน โอเคครับ ก็หลังจากที่ผมได้ของมาแล้ว ผมก็จะทำการแกะมัน ก็เพราะว่าครั้งนี้ครั้งที่แปลกมากครับกับการซื้อของ LAZADA เพราะว่า ปกติแล้วมันจะไม่ใช่ของไปรษณีย์ไทยส่งมานะครับ แต่ครั้งนี้เป็นของไปรษณีย์ไทยส่งมาทั้งที่เงินปลายทาง ก็ว่ากันไป โอเคครับ กล่องเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็น meizu กันเลย ตั้งอ้าว my god ช่างมัน ครับนี่ครับ meizu มันกลับด้านนะ ต้องเถอะครับไม่เป็นไร ก็ตรงนี้ก็จะมีวิ่งมาให้นะครับ แล้วก็มี ไอ ซี ที S B นะครับ ก็แต่ว่าเหมยจูนะ เหมยจูครับ แต่เพราะมันมีด้านข้างเขียนอยู่ครับ ชื่อสินค้าเหมยจู ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ กล่อง สวยดีอ่ะ คือเรียบหรูดีนะครับ แต่ว่ามันแกะได้เลยเหรอ เพราะว่าไอ้นี่มันค้ำอยู่หรอ แกะได้เลยเหรอ อ๋อ แกะได้เลยเนาะ โอเค เจ้าของมัน ผมจะไม่แกะตรงนั้นแล้วกัน ก็ที่ผมซื้อนะครับ ผมซื้อจาก LAZADA เพราะว่ามันมีขายที่เดียวนะครับ ที่ว่ามันประกัน ที่มีคุณภาพหน่อยนั่นเอง โอเคครับ ก็แกะมาเรียบร้อย ก็ดูด้านในกัน ด้านในก็จะมี คือบอกว่าผมเห็นครั้งแรกกับคุณผู้ชมนะครับว่า เป็นอย่างนี้แหละครับ ก็มีครับ เข็มจิ้มนะครับ เหมือนของ ค่ายผลไม้นั่นเอง แล้วก็มีโทรศัพท์ ผมสั่งสีขาวมานะ อ่า เฮ้ยถือว่าใช้ได้นะ บางดีอะ ที่ซื้อมาคือผมไม่ศึกษาข้อมูลเลยนะ ผมแค่รู้ว่า ศูนย์มีไหมอะไรไหมผมก็ซื้อมาเลย ไม่ดูอะไรเลยนะครับ แล้วก็มีคู่มือสีนะครับ เป็นสีมา ผมว่าเขาว่าทำดีอ่ะ ไม่เหมือนกับจีน จีนเก่าๆไม่เหมือนอย่างนั้นนะ เออ มันใช้ได้แหละ ครับ มีคู่มือมา แล้วก็มี อ๋อ เงื่อนไขการรับประกันนั่นเองไม่มีอะไรครับ เพราะว่าผมยังไม่ซื้อฟรีมาเลยนะเนี่ย แล้วมันก็มีมีภาษาไทยไหม อ๋อ ก็มี safety ต่างๆครับ อ่า นี่ก็เป็นตัวเข็มจิ้ม เอามันนะสำหรับวิธีก่อนแล้วกัน เคไม่ได้นะ แล้วก็บอกว่า ตัวหูฟังนั้นไม่รวมมาด้วยครับ ผมคิดว่าคือมันมีช่วงให้อ่ะ ผมคิดว่าถ้าเป็นประเทศอื่นนะมันอาจจะมีให้อะครับ แต่ว่าด้วยการที่ว่ามันต้องการแข่งขันกับราคา ไม่เกินหกพันนะครับ ก็เลยไม่เอาหูฟังมาให้ เพราะว่าหูฟังขายแยกอยู่ที่สามร้อยกว่าบาทนะ ถ้ารวมแล้วคงเกินหกพันก็เลยไม่ไม่ใส่แยกกันดีกว่าครับ มันได้สู้ราคาคนอื่นได้ แล้วก็มีสายชาร์จนะครับ อืม ก็ใส่สองทางไม่ต้องใส่ทางเดียวนะครับ กลับด้านไม่ได้ แล้วก็มี ตัวอะแดปเตอร์ แค่นี้ แค่นี้เหรอ โอเคครับเป็นแค่นี้ครับ นี่ผมก็จะแกะออก อืม ก็ประมาณนี้นะครับกับการ unbox เราถ้ามาเปิดเครื่องได้เลยไหม คำถามแรกคือเปิดยังไงมากกว่า อืม เปิดนี้มั้ง อ่า เปิดได้เลยครับ เปิดได้เลย จริงๆแล้วเข็มจิ้มผมยังไม่มีซิมใส่นะ ซิมได้แกะจากเครื่อง iPhone มา คือผมว่ามัน อารมณ์ประมาณ iPhone หก ซี <laughs> คือด้านหลังอ่ะเป็น iPhone ห้า เอส เฮ้ย ห้า ซี ใช่ไหมอ่ะ แต่ด้านหน้าจอมันใหญ่กว่า ห้า ซี ไง เลยก็เป็น iPhone หก ซี นะครับ อ๋อครับ มันจะมี เขาเรียกว่า ภาษาให้เลือกนะ มีภาษาไทยไหม ภาษาไทย อ๋อ มีครับ มีภาษาไทยให้ครับ เห็นปะ คือมันกลับด้านนะที่ผมถ่าย มีภาษาไทยให้ครับ เปิดเครื่องมาแบตเหลือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่เวลานี้ไม่ใช่นะครับ เวลาผมถ่ายตอนประมาณเที่ยง ตอนนี้มันบ่ายสาม เปิดไทยแวน cannot open access login ปล่อยมี่ อ๋อ เขาเข้ามามาให้ login ต่างๆ ผมลอง login ดูไหม เดี๋ยวค่อย อีกคลิปหนึ่งแล้วกันครับ โอเค ครับคลิปนี้ผมขอหยุดให้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ แล้วก็จะดูคลิปหน้าว่า จะเป็นยังไงครับผมกับการข้างในที่ผมพยายามจะเล่นดูครับ แต่ว่า สัมผัสแรกคือมัน เร็วนะ มันเร็วอ่ะ เออ เร็วนะ โอ้ยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ ตอนคลิปหน้าคัสไครรอเลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ